ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูประยุทธ์นวการหรือหลวงปู่แย้ม ฐานยุโต อดีตพระเกจิอาจารย์อาวุโสของจังหวัดนครปฐมแห่งวัดสามงาม หรือวัดอรัญญิการาม ตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ที่มีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ท่านมีนามเดิมว่าแย้ม เดชมาก เกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม ปีพุทธศักราช 2458 ที่บ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 4 ตำบลดอนตูม อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม อุปสมบทณพัทธสีมาวัดสามงาม จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2481 มีพระครูอุตรการบดี หรือหลวงพ่อสุข เจ้าวาดวัดห้วยจระเข้ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูภาวนาสังวรคุณ หรือหลวงพ่อเต๋คงทอง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์เพชรวัดสามงาม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าฐานยุตโต หลังจากอุปสมบทแล้ว อยู่จำพรรษาศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรี พร้อมกันนี้ได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน เล่าเรียนวิทยาคม เรียนเขียนอ่านอักขระขอม ลงอักขระเลขยันต์ คาถาอาคม โหราศาสตร์ และแพทย์แผนโบราณ มีหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ คอยอบรมสั่งสอน ฝึกหัดขัดเกลาให้เกิดความรู้เชี่ยวชาญครบถ้วนสมบูรณ์แบบ เต็มเปี่ยมด้วยภูมิรู้ ภูมิธรรม ท่านได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรแสวงหาความวิเวกในการปฏิบัติธรรมและแลกเปลี่ยนความรู้ถ่ายทอดวิทยาคมกับครูบาอาจารย์สำนักต่างๆ เช่น ได้พบกับหลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงก เป็นต้น อีกทั้งยังช่วยแบ่งเบาภารกิจของหลวงพ่อเต๋ผู้เป็นอาจารย์ ด้วยการเป็นศิษย์คอยอุปถากรับใช้ใกล้ชิดอยู่ตลอด จนได้รับความไว้วางใจ ปฏิปทาเจริญรอยตามครูบาอาจารย์ทุกประการ ตั้งแต่เรื่องข้อวัดปฏิบัติ การปฏิบัติศาสนกิจ การพัฒนาความเจริญให้วัดสามงามและชุมชนใกล้เคียง การสงเคราะห์สังคม ที่สำคัญคือการสืบทอดตำรับมหาพุทธาคมของสำนักวัดสามงาม กระทั่งถึงทุกวันนี้ ชื่อเสียงกิตติคุณของท่านเป็นที่ประจักษ์ไปทั่ว ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2530 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าวาดวัดลาดชั้นโท ที่พระครูประยุทธ์นวการ ปีพุทธศักราช 2536 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าวาดวัดลาดชั้นเอกในราชทินนามเดิม ปีพุทธศักราช 2545 ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าวาดวัดลาดชั้นเอกในราชทินนามเดิม งานปกครองคณะสงฆ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดสามงามเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2525 โดยท่านรับภาระหน้าที่ปกครองดูแลคณะสงฆ์สามเณรวัดสามงาม สืบต่อจากหลวงพ่อเต๋ที่ละสังขารไปเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2524 วัตถุมงคลต่างๆที่หลวงปู่แย้มสร้างไว้มีครบถ้วนทุกประเภทและเป็นที่นิยมทั่วไป ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงคือกุมารทองที่สร้างตามตำรับหลวงพ่อเต๋ ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง หลวงปู่แย้มมรณภาพอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อเวลา 6:40 น.วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2560 ที่โรงพยาบาลธนบุรี 1 กรุงเทพ สิริอายุ 102 ปี พรรษา 79
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่